สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ occupations occupations จำได้ไหมคะว่าหมายความว่าอย่างไร occupations หมายความว่าอาชีพค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้าที่ 8 นะในหนังสือเรียน เรายังอยู่ใน unit ที่ 1 เหมือนเดิมค่ะ หรือว่าหน่วยที่ 1 นั่นเอง ชื่อของหน่วยที่ 1 ก็คือ What do you want to be? What do you want to be? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เปิดหนังสือเรียนหรือยัง ไปที่หน้าที่ 8 ค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์อ่านตามเลยนะคะในคลิป ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Actor, Artist, Writer, Nurse, Computer programmer, Photographer, Musician.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรียนไปแล้วอย่างสม่ำเสมอนะ เพื่อที่เราจะได้ใช้คำศัพท์เหล่านี้ในเนื้อหาต่อๆไปค่ะ จากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ครูให้นักเรียน เรียนคำศัพท์ใหม่ๆกันเกี่ยวกับอาชีพ ครูมีคำศัพท์มาให้ใช่ไหม แต่คลิปที่แล้วครูไม่ได้บอกความหมายให้นักเรียนฟังใช่ไหมคะ ครูให้นักเรียนหาความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพด้วยตัวเองนะคะ เขียนลงในสมุดใช่ไหม ทุกคนทำครบกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราไม่ต้องเขียนนะคะ เราไม่ต้องเขียน ครูจะให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพ เหมือนในคลิปที่แล้วเลยค่ะ แต่วันนี้ครูจะแต่งประโยคให้นักเรียนฟังนะคะ จากคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพที่ครูเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์นะคะ และวันนี้ครูจะแปลให้นักเรียนฟังด้วยนะ เดี๋ยวครูจะอ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟัง นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ คำแรกค่ะ doctor doctor Dentist dentist Doctor แปลว่าอะไรคะนักเรียน ลืมหรือยังคะ Doctor แปลว่าคุณหมอหรือว่าแพทย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Dentist เป็นคุณหมอเหมือนกันค่ะ แต่เป็นหมอฟันค่ะ หรือว่าทันตแพทย์นั่นเองค่ะ อ่านตามครูนะ Waitress waitress Waiter waiter waitress แปลว่า บริกรหญิงนะคะ หรือว่าพนักงานเสิร์ฟผู้หญิงค่ะ แต่คำว่า waitress จะไม่เหมือนกับอีกคำนึงนะคะ ใช้กับบริกรชายหรือว่าพนักงานเสิร์ฟชายค่ะ เราเรียกว่า waiter waiter ต่อไปค่ะ pilot pilot postman postman pilot แปลว่า นักบินนะคะ คนที่ขับเครื่องบินนะคะ ต่อไปค่ะ postman แปลว่า บุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปค่ะ scientist scientist และอีกคำหนึ่งค่ะ babysitter babysitter scientist แปลว่า นักวิทยาศาสตร์นะ เลขคำค่ะ babysitter แปลว่า พี่เลี้ยงเด็กนะคะ นักเรียน Engineer engineer vet vet และอีกคำหนึ่งค่ะ veterinarian veterinarian engineer แปลว่า วิศวกรนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะอีกอาชีพหนึ่งนะ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยค่ะ คำแรกก็คือ vet คำต่อไปก็คือ veterinarian มีความหมายเหมือนกันนะคะ เป็นคุณหมอที่รักษาสัตว์นะ หรือว่าเราเรียกว่าสัตวแพทย์นั่นเองค่ะหลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพใหม่ๆกันไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากในหนังสือเรียนนะ วันนี้ค่ะ ครูจะให้นักเรียนมาดูกันค่ะว่าคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเราสามารถแต่งประโยคว่าอย่างไรได้บ้าง มาเริ่มที่โจทย์กันเลยค่ะ โจทย์อ่านว่า read the sentences about occupations read the sentences about occupations อ่านประโยคเกี่ยวกับอาชีพนะ เดี๋ยวครูจะอ่านประโยคแต่ละข้อให้นักเรียนฟังนะคะ และให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ 1. I work in a hospital. I am a doctor. 2. I work at the dental clinic. I am a dentist. 3. I work at the restaurant. I am a waitress. 4. I fly the plane. I am a pilot. 5. I work at the post office. I am a postman. 6. I work at the science lab. I am a scientist. 7. I love children. I am a babysitter. 8. I like helping animals. I am a veterinarian. เดี๋ยวเรามาดูความหมายของประโยคแต่ละข้อกันนะคะนักเรียน ไปดูที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ I work in a hospital. I am a doctor. I ฉันนะคะ work แปลว่าทำงานนะคะ ฉันทำงานที่ไหนคะ In a hospital ฉันทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ฉันเป็นอะไรคะ ฉันเป็นหรือว่าฉันคือ คุณหมอนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 I work at the dental clinic. I am a dentist. ฉันทำงานที่ไหนคะ The dental clinic. Dental clinic ก็คือคลินิกทันตกรรมนะคะ หรือว่าคลินิกที่เกี่ยวกับการทำฟันนั่นเองค่ะ เพราะว่าฉันเป็นหมอฟันนะคะ หรือว่าทันตแพทย์ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ I work at the restaurant. I am a waitress. ฉันทำงานที่ร้านอาหารนะคะ Restaurant แปลว่าร้านอาหาร ฉันเป็นหรือว่าฉันคือ พนักงานเสิร์ฟหญิงนะคะ waitress แต่ถ้านักเรียนเป็นพนักงานเสิร์ฟชาย นักเรียนก็เปลี่ยนจาก waitress เป็นคำว่า waiter นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 I fly the plane. I am a pilot. I fly the plane ประโยคนี้นะคะ หรือว่าสำนวนนี้แปลว่า ฉันขับเครื่องบินนะคะ ฉันขับเครื่องบิน ฉันคือนักบินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 I work at the post office. I am a postman. ฉันทำงานที่ไปรษณีย์นะคะ ฉันเป็นบุรุษไปรษณีย์ค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ I work at the science lab. I am a scientist. ฉันทำงานที่ Science Lab ก็คือ lab ที่ใช้ทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ lab ทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่าฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 I love children. I am a babysitter. ฉันรักเด็กๆนะคะ หรือว่าฉันชอบเด็กๆนะคะ เพราะว่าฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ I like helping animals. I am a veterinarian. ฉันชอบช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่าฉันเป็นสัตวแพทย์ค่ะ หลังจากที่เราอ่านประโยคที่ครูแต่งขึ้นมาให้นักเรียนแล้วนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการใช้คำศัพท์ใหม่ๆนะ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ครูจะให้นักเรียนอัดคลิปอ่านประโยคที่ครูอ่านไปเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ พร้อมบอกความหมายด้วยนะคะ นักเรียนอ่านตั้งแต่โจทย์เลยนะ แล้วก็อ่านให้จบทั้ง 8 ข้อค่ะ อย่าลืมบอกความหมายด้วยนะเด็กๆ ในขณะที่นักเรียนอัดคลิปอ่านประโยคนะ ครูได้ยินเสียงนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ ครูก็อยากเห็นหน้านักเรียนในขณะที่นักเรียนอ่านคลิปด้วยนะ หลังจากที่นักเรียนอัดคลิปอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้นักเรียนส่งในไลน์กลุ่มภาษาอังกฤษชั้นป.6 ค่ะ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ภาษาอังกฤษชั้นป.6 เนี่ย ให้นักเรียนส่งมาในไลน์กลุ่มในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊ได้เลยค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.6 ให้นักเรียนสอบถามมาได้เลยนะคะ ในไลน์กลุ่มภาษาอังกฤษของป.6 หรือว่าในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะนักเรียน และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย